ปี สองพันสิบหก แน่น ๆ เลยครับ
เป็นไงพี่เจ๋หล่อไหมคันนี้
รอกิฟเลยพี่คันนี้
หล่อไหมหล่อนะโอเค
แต่งเต็มเลย
สวัสดีครับที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบนะครับผม วันนี้เรามีสุดหล่อมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับผมเป็น benelli Trk ห้าศูนย์สอง แต่เป็นตัวนี้เป็นตัว X นะครับตัว ล้อซี่ท่อยกนะครับเป็นตัวท็อปของเขาเลยพี่เฉเข้ามาดูใกล้ๆผมบอกเลยว่ารุ่นนี้พี่เฉเคยอยู่กับเรานานไหม
แป๊บเดียวพี่
แป๊บเดียวเลยแล้วคันนี้แม่งหล่อจัดด้วย
รอเลยปี๊บเปิดไฟโอ้โห
ดูยางยางยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับผม ดอกนิ่มๆเลย แล้วตัวนี้เป็นรถมือเดียวด้วยพี่เฉรถมือเดียวใช่ เขาแต่งครบนะครับเขาใช้สปอร์ตไลท์สปอร์ตไลท์ของดีหมดเลย นี่มีจัดไฟนงไฟหน้ามีกันอก เมื่อกี้ถ้ารถตู้กูมีกันอกคงคงไม่เจ็บนะเฉนะตกหลุมหน่อยสัตว์ อ่ามีการหม้อน้ำด้วย Src ของแท้ crash บง crash bar สวยนะครับไม่มีรอยเลย พักทงพักเท้าไม่มีรอยนะครับผม ถังน้ำมันด้านนี้ก็ใสๆเลยนะครับผม แต่รุ่นนี้ดู stopper ไม่ได้แค่นั้นเองแต่รับประกันล้มชน ล้มชนเราไม่เอามาขายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
แปะแปะก็ไม่มีพี่ปี๊บเปิ๊บ
คันนี้ไม่มีแปะด้วยแต่แปะมันพอรับได้นะพี่เฉ
เดี๋ยวดูปี๊บ ใช่
นี่ปี๊บสวยๆเลยนะครับผม ปี๊บที่ชุดนี้ก็มีเกือบสามหมื่นนะพี่เฉ
ใช่
เพราะวันก่อนเราได้ปี๊บใบเดียวมาใช่ไหมหาปี๊บข้างก็สองหมื่นกว่าแล้ว ยางหลังเต็มๆนะครับผมใช้ยาวๆนี่ดิสเบรกเต็มๆรถคันนี้ book service ครบนะครับกุญแจครบเหมือนซื้อใหม่เลยเหมือนออกป้ายแดงสเตอร์ฟันเต็มๆนะครับผมโซ่ไม่มีข้อตายนะครับผมใช้ได้ยาวๆเจ้าของเก่าดูแลรถดีนะครับผม ทะเบียนจังหวัดตาก
ใช่พี่
สายออกทริปอยู่แล้วใช่ไหมพี่เฉ
นี่ฝั่งนี้ก็สวยพี่
ปี๊บสวยๆเลยใช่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 นี่บอกเบอร์ไม่มีขายนะครับผม เฟรมตัวนี้ก็สวยๆเลยเครื่องตัวนี้ก็ใสๆเซ็นเซอร์พักทงพักเท้าไม่มีรอยนะครับผม ถังน้ำมันนั้นนี่ก็ใสๆเลย โอเคพี่เฉ โชว์ยางอ่าดิสเบรกหน้าหน่อย หนาปึกเลยนะครับผมรถวิ่งมาไม่เยอะนะครับคันนี้
เปิดไฟหน่อยพี่
เออคันนี้เป็นรถปีสองพันสิบเก้าด้วยพี่เฉ
เปิดเปิดไฟหน่อยไฟสปอตไลท์
อ่า เฮ้ยสวิตช์ไฟของดีนี่หว่าพี่เฉ
ใช่พี่นี่สีดวงติดครบ
กันน้ำ โอเคดูเลขไมล์พี่เฉ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกโลนะครับผมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกรอไมล์พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนด้วยนะครับผม โอเคสตาร์ทเลยพี่เฉ ไม่เปิดไฟผ่าหมาให้ดูเลย เสียงเดินเบาเนียนมากๆนะครับผม เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆเลย พร้อมออกเดินทางไกล มันหล่อจริงน่าขี่พี่เฉ เดี๋ยวกลับมาเปิดราคานะ เปิดราคาแบบเร้าใจกันไปเลย เอาราคาแบบเร้าใจโคตรๆเลยพี่เฉ ตามมาครับ อย่างที่บอกนะครับผม รถสวยๆ ขนาดนี้ รถมือเดียว ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม แต่งเต็มๆ ขนาดนี้นะครับผม ผมจะเปิดราคาในราคาที่เร้าใจสุดๆ ไปเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีออกรถจบแค่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุณจะไม่ซื้อได้ไง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุณซื้อปี๊บยังไม่ได้เลยพี่เฉ
ใช่พี่
ใช่ไหมไอ้คันนี้ของแต่งเต็มได้รถด้วย โอเค ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ